สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาตกปลาด้วย เบ็ดสั้นๆนะครับ นี่คือการตกปลา
โอ้
เนี่ย
นี่ฮัลโหล
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวใหญ่มากเลย
ตัวจะออกมาได้อะ
เออสลัดนี่
ดูวิธีการ ยกเบ็ดนะครับ
โอ้จากแหง
รูด รูด
เออใส่แหงก็มามีแหงอ่ะมาอันหนึ่ง
มีหัวมีหัว
อันนี้ก็ได้
เฮ้ย
สองตัวกันมาเข้ามา
นี่
อ่ะพี่ไปจับของตอง
จ้าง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 
นี่ เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับผม
โอ้มันโรดโมตัวก็เดินมาไหมอ่ะ
เอาหลังแล้วกัน
มันไม่หลัง
ผมมีแล้วไส้เดือนอ่ะ ไส้เดือนอยู่ปะ โอ้นี่
วิธีการออกนี่มันยากนะครับ
ไม่ใช่เดินหนึ่งน้องเหรอ มันนี่ตัวนึง
ไส้เดือนหมดอ่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวเอาไส้เดือนที่8นี่กัน
อ๋อเอออกไปได้ให้เฮ้ย ออกไปได้
ตัวนี้ออกไม่ได้ครับต้องไปออกที่บ้านครับผม คลิปนี้ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า